ทุเรียนหมอนทองในวงซีเมนต์ต้นนี้ จะครบกำหนด 120 วันในวันที่ 28 มิถุนายน 2566 เพราะดอกบานก่อน พอๆกับทุเรียนหมอนทองต้นใหญ่นอกวงซีเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็จะเก็บผลผลิต ได้ในเดือนกรกฎาคม จะสุกพร้อมกันทั้งต้น เนื่องจากวันที่ดอกบานบานกันทั้งหมด
ทุเรียนในวงซีเมนต์อายุ 4 ปี หลังการเลือกตั้ง ก็ พอใจ ในได้ ลูกไว้ ปีแรก ของทุเรียนหมอนทองระยะชิด ในวงซีเมนต์
ทุเรียนหมอนทอง จะเก็บผลผลิตได้ก็ประมาณเดือนกรกฎาคม กลางเดือนเนื่องจากจะครบ 120 วัน ผลจะสุก เต็มที่ 100% ตั้งแต่ กลางเดือน กรกฎาคม 2566 ในปีนี้ครับ เรียนหมอนทอง อายุ 7 ปีต้นนี้เช่นเดียวกันลูกดกเต็มต้น เกือบร้อย จะเก็บผลผลิตได้ ในเดือนกรกฎาคม 2566 พร้อมกับ ต้นน้อง ก็จะ เก็บ ผลผลิตรุ่นแรกพร้อมกัน ส่วนรุ่นหลังที่มี ดอกบานหางแย้ ก็ทำตำหนิไว้ก่อน ส่วนทุเรียน หมอนทอง รุ่นแรก จะเก็บผลผลิตได้ ภายในเดือนกรกฎาคม 2566 ครับเรียน นวลทองจันทร์ เป็นทุเรียนที่ เบากว่า จะใช้เวลาหลังดอกบานประมาณ 100 วัน จะเก็บผลผลิตได้ ในกลางเดือนมิถุนายน 2566 แต่ถ้าเป็นทุเรียนหมอนทอง จะต้องให้มีผลสุกเต็มที่ 120 วันถึงจะเก็บผลผลิตได้